ค่ะ สวัสดีค่ะม2/2นะลูกนะคะ เมื่อวันพุธเราไม่ได้เรียน พอร์ต สร้าง portfolio แฟ้มประวัติผลงาน เพราะว่าครูไปหาหมอเนาะ ก็เลยให้มาเรียนกับห้อง 4 ห้อง 3 อะไรเงี้ย เมื่อวานนี้ วันนี้ถ้าไม่ทันก็มาเรียนตอนบ่ายได้นะ เดี๋ยวจะสอน ไม่มีอะไรเลยก็สอนหน้าที่ 4 เรื่อง ความสามารถพิเศษออกแบบด้วย Canva นะคะ สรุปแล้วไปหาหมอก็คือต้องใส่เฟือกเหมือนเดิมลูก เพราะว่ากระดูกมันหัก มันไม่ต่อกันนะที่ขา เดี๋ยวเปิดเทอมไม่รู้ยังไงเนี่ย หมอนัดอีกทีวันที่ 11 อยากหายไวๆมากเลย ไม่งั้น นักเรียนต้องแบกครูขึ้นอาคารแล้วนะ <laughs> บันได ลดน้ำหนักรอ อ่ะ ดูนะ คราวที่แล้วเราเรียนบทที่ 4 5 6 ไปแล้วเนาะ อันนี้ครูทำเป็นจอใหญ่ จอใหญ่ของมันก็คือจะดู ไอ้ลิงก์ต่างๆที่ครูส่งให้ไม่ได้นะคะ ครูก็ส่งไป เมื่อกี้ยังไม่ได้ส่งไปในกลุ่มนะคะ แต่ส่งไปในไลน์แล้ว เดี๋ยวพอหลังจากเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูจะส่งไปในกลุ่ม 2/2 ใน Facebook กลุ่มนะ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน รู้สึกว่าจะมีแค่ ล่าสุดที่ว่าไม่ได้สอนอะไปหาหมอวันพุธอะอ๋ออย่างนี้ เดี๋ยวจะใส่เพิ่มเข้าไป ปกติให้เขียนโปรแกรมใช่ไหม เราเคยเรียนแล้วตอนม.1 Python ออนไลน์ใช่ไหมหน้าสีดำๆอ่ะ เดี๋ยวนี้เราจะเขียนด้วยโปรแกรม Colab นะคะ โอเค ไปดูในหนังสือก่อนที่ครูส่งไปในกลุ่มไลน์ห้องเราด้วย แล้วก็ครูก็สร้างเป็นอัลบั้มนะ ในกลุ่มไลน์รวมคอมม.2 ด้วยนะคะ ไม่แยกห้อง ของเยอะอ่ะไปดูในบท ของเราไม่ได้หนังสือเดี๋ยวบทที่ 1 เราเรียนไปแล้วนะ อันนี้แนวคิดเชิงคำนวณใช่ไหมคะ การแบ่งปัญหาต้องรู้ขั้นตอนการแก้ปัญหาก่อน เหมือนกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมมาแหละ นะ ของน้องม.1 ก็สอนอยู่ แต่อันนี้มันเป็น ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมแนวคิดเชิงคำนวณ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ไม่เข้าใจภาษามนุษย์ เราต้องเขียนโปรแกรมสั่งให้เครื่องทำงานใช่ไหมคะ ตามคำสั่งของเรา เราก็ก่อนที่จะไปเขียนโปรแกรมเราต้องศึกษา ปัญหาก่อน เราจะแก้ปัญหาอะไรตามโจทย์นะ ถ้าเราแบ่งการแก้ปัญหาตามขั้นตอนแนวคิดเชิงคำนวณบทที่ 1ไม่มีข้อสอบให้ทำเป็นแบบฝึกหัดใช่ไหม มีสุพนัททำมาแล้วนะ ก็ 80% อาจจะ10คะแนนเนี่ยเดี๋ยวอาจจะได้มากกว่า 7 8 9 เพราะว่ามันมีบางส่วนผิด แต่ มีสุพนัทคนเดียวที่ส่ง นอกนั้นก็ส่งกระดาษเปล่ามาอาจจะทำไม่ได้ ที่ว่าให้เขียนเป็นแนวคิดเชิงคำนวณการแบ่งปัญหาใหญ่ไปย่อยการพิจารณารูปแบบ การคิดเชิงนามธรรม การออกแบบอัลกอริทึม แล้วกรณีศึกษา เดี๋ยวเราไปดู เพราะว่ามีเพื่อนทำได้แล้ว อย่าลืมไปทำนะแบบหัดครูส่งลิงก์ไปหมดแล้วนะคะ อันนี้คือบทที่1แล้วนี่เราขึ้นบทที่2เรื่องการแก้ปัญหามาดู Python Python แปลว่างูเหลือมงูหลามเนี่ยค่ะ เป็นโปรแกรมงู คนที่คิดโปรแกรมไม่ใช่คนไทยก็คนต่างประเทศนั่นแหละนะคะเขาคิดโปรแกรมมาเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ แต่โปรแกรม Python เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะคะ เป็นโปรแกรมเบื้องต้นทำไมต้องชื่อ Python เพราะว่ามันเขียนโปรแกรมยาวเลย ยาวไม่มีที่สิ้นสุด เขียนโปรแกรมให้เครื่องทำงานยาวๆหลายๆบรรทัดเลย นะคะ แต่ส่วนใหญ่เราเขียนโปรแกรมน่ะเราควรจะเขียนโปรแกรม อะไรก็ได้ให้มันย่อและสั้น แล้วก็ทำงานได้เหมือนกัน จะได้ไม่ต้องประมวลผลหลายบรรทัด มันมีโอกาส error สูงนะคะ ในบทที่2นี้เราต้องรู้อะไร 1 ตัวอย่างของระบบ คำนวณค่าโดยสารรถประจำทางก็คือ ตอนม.1 เราเรียนไปแล้ว การเดินทางมาโรงเรียนใช่ไหมคะ ฝนตกไม่ฝนตกมีเงื่อนไข if else อะไรพวกนี้เงื่อนไขเขียนผังงานอะไรพวกนี้ ถ้าม.2 เราก็เพิ่มเป็นเงื่อนไขเป็นแบบตัวดำเนินการบูลีนนะคะ การทำวนซ้ำนะคะ ด้วยคำสั่ง while เงื่อนไขทางเลือกแล้วก็ฟังก์ชัน จุดประสงค์ของการเรียนบทนี้ก็คือ จบแล้วเขียนโปรแกรม Python ที่มีการใช้ฟังก์ชันที่สร้างขึ้นเอง ไม่รู้จะสร้างขึ้นเองหรือยังไง แต่ตอนนี้คือทำในหนังสือก่อน อันที่2เขียนโปรแกรม Python ที่มีการใช้ตัวดำเนินการบูลีน ตัวดำเนินการบูลีน ก็คือเป็นการ จริงและเท็จ และหรือ or and not นิเสธนะ เหมือนคณิตศาสตร์ม.4 เลย อันนี้เราเข้าใจเบื้องต้นไปก่อนม.2 นะคะ การแก้ปัญหาตามหนังสือของยากเหมือนกันเนี่ยมาดูหนังสือเนี่ย การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องเขียนโปรแกรมอย่างเดียว เอามาเขียนโปรแกรมอย่างเดียวนะเพราะทุกอย่างมันใช้ ชิป มือถือแล้วก็ใช้ชิป นะคะเมนบอร์ดเนี่ยอะไรเงี้ย เอาไว้เขียนสั่งให้ไอ้ เครื่องจักรอ่ะมันทำงาน แต่เบื้องต้นเลยอันนี้คือชีวิตประจำวันตื่นมาจะเลือกใส่เสื้อผ้าจากตู้เสื้อผ้า ในตู้เสื้อผ้ามันมีหลายชุด เราจะเลือกอะไรดี ถ้าเราก็คิดไม่ออกเราก็หยิบเอามาเลยแล้วก็มาดู แต่ถ้าเรารู้ว่าเราจะใส่อะไร ตอนม.1 ครูให้ดูคลิป เทคโนโลยีแห่งอนาคตใช่ไหมคะ เด็กครอบครัวหนึ่งใช่ไหมเขาก็จะมีตู้เสื้อผ้าอัจฉริยะกดเลือกเลยใช่ไหมที่ตู้แล้วก็เสื้อผ้าก็จะไหลลงมา แล้วก็เอาไปใส่ตามที่เราเลือก ไม่ต้องเปิดตู้อันนี้อัตโนมัติ เหมือนกับตู้เย็นเราก็เปิดดูในตู้เย็นได้ทำกับข้าวดู YouTube อะไรเงี้ยประมาณนั้น เทคโนโลยีแห่งอนาคตเราก็เนี่ยเราเรียนไปเพื่อจะไปเขียนโปรแกรมสั่งให้อุปกรณ์ทำงานตามคำสั่งเรา นะคะเขาบอกว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเจอหลายเหตุการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือกโปรโมชั่นมือถือหรือเลือกเส้นทางมาโรงเรียนเนี่ยเราก็จำเป็นต้องแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันที่ครูพูดไปเมื่อกี้นี้ เราจะเขียนเลือกเสื้อผ้าเนี่ยมาเป็นโปรแกรมได้ไหมได้ค่ะ ก็คือประกาศตัวแปรเป็น num num numeric หมายถึงตัวเลขเท่ากับ int int วงเล็บเปิด input นะคะ enter your guess ก็คือจะใส่ชุดอะไรให้กด enter your guess ก็เลือกนะคะ แล้วก็สั่ง print เป็น มาเยี่ยมป้ามาเยี่ยม
โอ้ย ดูได้ในไอ้นั้นมันนะไอ้ ว่า
print your have got is like จ้า
อยากด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ้า นักเรียนเรียนอยู่ มันหัก
แกออกทำไม
มันก็เลยต้องใส่เฟือกต่อ
หักไปส่วนไหนส่วนนั้น
ตรงข้อเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ
อ๋อ
หักออกเป็นชิ้นใหญ่ตอนแรกมันร้าวไอ้ตรงร้าวเนี่ยหายหมดแล้ว
บวม บวม บวมบวม
แล้วทีนี้ว่ามันไม่ต้องผ่าเขาบอกมันไม่เคลื่อน แล้วเขาก็คุณหมอก็เลยเปิดดู เขาก็ดูตอนแรกหนูรู้ว่าเอ้ยถอดเฟือกเขาบอกว่ายังไม่ติดใส่ต่อแค่นี้
ดูแต่ไอ้ข้างบนที่ตอกนะโอ้โหข้าว่าเบ๊ะอย่างนี้ ไอ้เจ้าเนี่ยใครเป็นไรใช่อะไรใช่อะไร
เอา จ้า
ไอ้เบิร์ดซักผ้าด้วยดิ โอ้
จ้าขอบคุณค่ะ
ไม่ไหวเราก็แค่นี้แล้วก็อยู่นู้นก็ไม่ได้ท่าก็อยู่ไหน
นั่นแหละอุปกรณ์รถเข็น
ก็คือช่วงนี้ก็ไม่อยากจะไปไหนบ้านใครอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่ากันนะ
ไม่ว่าโอ้โหมันจะมาว่าอะไรแล้ว
แค่มา
ไม่ว่าเลย
อยากหายไวๆอยากให้กระดูกมันติดเดี๋ยวเปิดเทอม
ข้า โอ้ยข้าใหญ่กว่าแม่อีกแล้ว มันบวมไม่ใช่ข้าบวมแดงวะ
เป็นไรวะ
ไม่ไหว
เนี่ยค่ะเขียนเป็นโปรแกรมอันนี้
ไป
ใช่นะหมอบอกไม่ติด เมื่อเช้าลืมทำงานลืม
เอามาดู
ยังไม่ได้ใส่เลยยา
ทบทวนโอ้
ไปหมดแล้ว
ออกจากเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ
ใส่
มาดูเปลี่ยนโหมด
ย่อใส่ เรื่องข้อเท้าเนี่ย
อัลกอริทึมเป็นองค์ประกอบของแนวคิดเชิงคำนวณใช่หรือไม่ ใช่ 2การแตกปัญหาเป็นส่วนย่อยเป็นการลดความซ้ำซ้อนของปัญหาใหญ่ทำให้ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นจริงหรือไม่ ก่อนที่เราจะเขียนแนวคิดเชิงนามธรรมที่ครูบอกเมื่อกี้นี้ใช่ไหม บทที่1ก็คือ อัลกอริทึมก็เราต้องเขียนเป็นขั้นตอนแยกเป็นกรณีศึกษานะก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของแนวคิดเชิงคำนวณถูกต้องการแตกปัญหาย่อยนะจากปัญหาใหญ่ถูกต้องวิธีการแก้ปัญหา1อาจนำมาใช้ในการแก้ปัญหาย่อยอีกปัญหาหนึ่งได้ ในการทำความสะอาดห้องนักเรียนสามารถแบ่งการทำงานออกเป็นการทำงานย่อยให้เพื่อนแต่ละคนช่วยทำได้ เราแบ่งปัญหาไอ้ที่ห้องรกตอนบทที่1จำได้ไหม เราแบ่งว่าเราจะเก็บอะไรก่อนเก็บหนังสือเก็บกระดาษเก็บปากกาอะไรก่อนใช่ไหมคะเพื่อที่เราจะแบ่ง การทำงาน เวรในเวรแต่ละวันมันมีหลายคนใช่ไหมแล้วก็แบ่งหน้าที่กันนะคะอันนี้คือเป็นขั้นตอนการเขียนโปรแกรมเดี๋ยวผ่านไปเลยอันนี้ ตัวอย่างระบบการคำนวณค่าโดยสารรถประจำทาง ส่วนใหญ่เราจะกระเป๋าเก็บเงินใช่ไหมใช้มืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นรถเมล์อัจฉริยะอะไรเงี้ยเขาก็สามารถ เสียบการ์ดหรือหยอดเหรียญขึ้นใช่ไหมคะทีนี้ไอ้หยอดเหรียญเครื่องหยอดเหรียญอัตโนมัติเนี่ยมันต้องคำนวณมนุษย์นี่แหละก็เขียนโปรแกรมให้เครื่องทำงานเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยลงสถานีไม่เหมือนกันใช่ไหมระยะทางป้ายรถเมล์อะไรเงี้ยค่ะไปแต่ละที่ระยะทางไม่เหมือนกันก็จะเสียค่าโดยสารต่างกันมาดูตัวอย่างค่าโดยสาร รถสาธารณะในอำเภอหนึ่งนะคะก็ต้องประกาศตัวแปรว่ากำหนดให้ผู้โดยสารทั่วไปคิดอัตรา คนละ10 บาทเสียค่ารถ10 บาทผู้โดยสารเด็กอายุต่ำกว่า3 ขวบปี สูงอายุ60 ปีขึ้นไปคิดครึ่งราคานะคะค่าโดยสารสำหรับหมู่คณะถ้ามาเยอะๆไม่เกิน30 คนจะได้ส่วนลด ค่าโดยสารรวม200 บาทขึ้นไปต้อง200 บาทด้วยนะจะได้ส่วนลด 10% นะคะ เราก็มาแก้ปัญหา มาเขียนโปรแกรมอันแรกเลย แนวคิดเชิงนามธรรมก็คือขั้นตอนอะไร พิจารณาการแก้ปัญหาใหญ่ไปย่อยใช่ไหมคะแล้วก็พิจารณารูปแบบอันนี้รวมกันเลยนะปัญหาใหญ่ไปย่อยก็คือเป็นโจทย์ทราบได้อย่างไรเราตั้งคำถาม ส่วนหาคำตอบก็คือรูปแบบที่เราจะหาคำตอบนับจำนวนผู้โดยสารทั้งหมดมีกี่คนอะไรพวกนี้ นะคะ ต่อไปอันที่สองก็ ค่าโดยสารรวมผู้สูงอายุนะคะแล้วก็เขียนตอบนะคะก็คำนวณโดยรวมผู้สูงอายุเท่าไหร่ค่าโดยสารเราก็ต้องหาแต่ละตั้งคำถามเราจะคิดคำนวณคนขึ้นรถจะจ่ายตังค์เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ตั้งโจทย์ว่าค่าโดยสารรวมทั้งหมดที่จ่ายเต็มราคาเท่าไหร่ค่าโดยสารทั้งหมดก่อนลดราคาได้รับส่วนลดเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่หากได้รับส่วนลด โดยสุทธิเท่าไหร่แสดงผลอะไรบ้างเนี่ยค่ะเราตั้งโจทย์แล้วก็หาคำตอบเนี่ยขั้นตอนการเขียนโปรแกรม ต่อไปก็เขียนเป็นอัลกอริทึมเนี่ยค่ะรูปแบบรหัสจำลองหรือ pseudocode ต้องประกาศตัวแปร การเขียนโปรแกรมเนี่ยมันไม่มีภาษาไทย เราใส่ได้เป็นโจทย์ แต่มันไม่สามารถเอาไปคำนวณหรือสั่ง ให้โปรแกรมทำงานได้ ใส่ในเครื่องหมาย quote คือแสดงผลออกทางหน้าจอเป็นภาษาไทยนะคะ แต่คำสั่งให้โปรแกรมทำงานเป็นภาษาอังกฤษ ข้อ 1 all นะคะ รับจำนวนผู้โดยสารทั้งหมดนะเราก็ต้อง ตั้ง โจทย์ว่า all 2 children รับจำนวนผู้โดยสาร ที่มีอายุต่ำกว่า 3 ขวบ elder ก็คือจำนวนผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป regular นะก็คือค่าโดยสารปกติเนี่ยของประชาชนทั่วไปก็คือทั้งหมดลบด้วยส่วนลดของเด็กฟรีใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็ลบด้วยผู้สูงอายุจะได้ลดครึ่งราคาใช่ไหมล่ะคะ Fare ส่วนลดของผู้สูงอายุ star ก็คือเอามาคูณเนี่ยดอกจันเครื่องหมายคูณในคอมวงเล็บเปิด 10 หาร 2 ก็คือลดครึ่งราคา regular เท่ากับคูณ 10 ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปก็คูณด้วย 10 total fare elder บวกกับ fare regular ก็คือผู้สูงอายุราคาผู้สูงลดผู้สูงอายุกับบุคคลทั่วไป แสดงผลเป็น all children elder regular แสดงผลเป็น total อันนี้ก็จะมีเงื่อนไขแล้ว ถ้า all มากกว่าเท่ากับ 30 และ total มากกว่าเท่ากับ 200 ก็จะมีเงื่อนไขว่า total discount เท่ากับ total ลบจำนวนทั้งหมดคูณด้วย 10%ใช่ไหม 0.1 ครึ่งราคา 10 ได้ส่วนลด 10% นะคะ ถ้าผู้โดยสาร 200 บาทขึ้นไป 10% ก็ 10 ส่วน 100 เราก็เขียนไปเลย 0.1 คูณด้วย 0.1 ต้องแปลงให้ไปเลย ไม่ต้องไปให้คอมแปลงอีกที แสดงค่า total ทั้งหมดเป็น discount นะคะ อันนี้คือเขียนอัลกอริทึมก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรม ตัวดำเนินการบูลีนนะคะ เนี่ยเขาบอกแล้วตอนม.1 เราสามารถเขียนโปรแกรม Python ที่มีการตัดสินใจทำงานแบบมีทางเลือก โดยใช้ if if else ในเบื้องต้น ในบทนี้เราจะเรียนรู้นิพจน์เปรียบเทียบ และตัวดำเนินการบูลีนนะคะกำหนดเงื่อนไขแบบมีทางเลือก if นะเพื่อให้มีประสิทธิภาพ ตัวดำเนินการบูลีนก็คือ and และ or not นะคะ height ถ้า height ส่วนสูงมากกว่าหรือเท่ากับ 115 เป็นเท็จสมมุตินะ เป็นเท็จ เท็จและ age น้อยกว่าเท่ากับ 3 เป็นจริง เท็จและจริงเป็นเท็จนะคะ การเชื่อมนิพจน์2นิพจน์และจะเป็นจริงได้เมื่อ เป็น true ถ้าข้างหน้าเป็นจริงและจริงก็คือเป็นจริง หรือว่าจริงและเท็จเป็นเท็จ อันไหนที่มีเท็จก็คือเป็นเท็จหมด นอกจากเป็นจริง จริงและจริงถึงจะเป็นจริงเท่านั้นกรณีเดียว อันนี้คือเราต้องจำแล้วล่ะ ต่อไป หน้าต่อไป อันนี้กรณี อหรือจะเป็นจริงต่อเมื่ออย่างน้อยหนึ่งนิพจน์เป็นจริงหรือเท็จหรือจริงเป็นจริง จริงหรือจริง ก็เป็นจริงมันมีจริงหมดใช่ไหมคะ จริงหรือเท็จก็เป็นจริงเท็จหรือเท็จเป็นเท็จนะคะ โอเค ก็คืออันต่อไปก็คือ not ก็คือนิพจน์ที่นำหน้าค่าตรงข้ามไม่ สมมติไม่สูงน้อยกว่าเท่ากับ115เป็นเท็จตรงข้ามกับไม่เท็จก็คือจริง ไม่ครูวิเป็นนักเรียนไม่นักเรียนก็เป็นครูตามนั้นใส่ ปฏิเสธไปข้างหน้าก็จะเป็นผลตรงข้ามกับอันนั้น 2.2 การหาผลลัพธ์ค่าความจริงจากนิพจน์เปรียบเทียบ ที่มีการใช้ตัวดำเนินการบูลีนทดลองพิมพ์คำสั่งต่อไปนี้ age เท่ากับ 12 age มากกว่าหรือเท่ากับ 13 และ age น้อยกว่าเท่ากับ น้อยกว่า 19 age มากกว่า 13 หรือ age น้อยกว่า 13 not age มากกว่า 13 เนี่ยเราต้องประกาศว่า ประกาศอายุก่อนอายุจริงก็คือเท่ากับ 12 เราก็ใส่เงื่อนไขไปถ้ามันมากกว่า ถ้ามันเป็นเท็จและเท็จ เป็นอะไร เท็จและเท็จก็ต้องเป็นเท็จใช่ไหมคะ แล้วก็ เท็จหรือจริงก็เป็นจริง not เท็จ ถ้าอันนี้มากกว่า 13 อันนี้มันเป็น 12 ใช่ไหมล่ะต้องเป็นจริงเนี่ยค่ะอันนี้คือตัวดำเนินการบูลีน งงละสิ <laughs> อ่ะเรียนไปก่อน นะมาดูหน้านี้นะคะหน้า 31จ้ะ สำคัญเลยทั้งหมด 15 บรรทัดเดี๋ยวจะให้เขียนโปรแกรมคำนวณค่าโดยสารมันมี พิมพ์มันมีคำสั่งผิดสักอันสองอันเนี่ยแล้วเราลองแก้ดูแล้วเราจะได้คำแล้วเราจะรันประมวลผลได้เดี๋ยวให้เราเขียนโปรแกรมอันนี้ส่งครูไม่ยากส่งพิมพ์ในไหนไปดูอันนี้ นักเรียนไปครูส่งลิงก์ไปแล้ว Colab นักเรียนเข้าเมลของนักเรียนก่อนนะล็อกอินเข้าเมลก่อนในมือถือบางคนบอกอาจารย์ในมือถือเขียนโปรแกรมได้ไหมเขียนได้ค่ะ เราเขียนผ่านเว็บไซต์ตอนแรกเราเขียนเป็นออนไลน์ใช่ไหมล่ะเป็น Python ออนไลน์ อันนี้มันคิดตังค์เราเข้าใหม่เป็น Colab นักเรียนเขียนว่า Colab นะคะ Google Colab เห็นไหมคะ COLAB Google Colab ครูส่งลิงก์ไปแล้วกดเข้าไปเลย กดไปแล้วอ่ะเจษฎาส่งมาให้ครูแล้วเมื่อวาน ยินดีต้อนรับสู่ Collaborative นะคะนักเรียนจะสร้างสมุดใหม่ก็ได้นี่ครูทำมาเพียบเลย ก็กดสร้างสมุดใหม่ตรงนี้ ค่ะถ้ามันมีแบบนี้มันไม่ได้ขึ้นสร้างสมุดใหม่มา ก็กดไฟล์นะ เอาใหม่แบบนึง เนี่ยค่ะ เมื่อกี้นี้ถ้า มันไม่ได้ขึ้นตัวนี้มา ก็คือนักเรียนกดไฟล์ตรงนี้ แล้วมันจะมีคำว่าสมุดใหม่ มีเหมือนกัน มีค่าเหมือนกัน เดี๋ยวเรายินดีต้อนรับเข้าสู่ Colab รอแป๊บหนึ่ง ด้านบนนี้เหมือนกับใน Document ออนไลน์หรือสไลด์ออนไลน์เลยใช่ไหมก็คือ Untitled 0คือยังไม่ได้ตั้งชื่อ ส่วนใหญ่เขาจะเขียนเป็นชื่อภาษาอังกฤษ อันนี้อนุโลมแล้วกัน ถ้าเราเขียนหลายโปรแกรมเนี่ย มันจะ link form หากันเนี่ย ต้องเป็นตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษ นักเรียนรู้จักชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษไหม ถ้าไม่รู้จัก ก็เขียนเป็น work หน้า31ใช่ไหม31ครูวิ ครูวิ มอะไร2-2ขอห้ามมีขีดอันนี้ด้วยแหละ ตามเลขที่ไปเลยก็ได้ครูวิ22ห้อง22หรือใส่เลขที่เราก็ได้ ตรงนี้ควรจะตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรไม่งั้นเดี๋ยวเวลาส่งครูมาครูไม่รู้ของใคร work 31ก็คือทำเขียนโปรแกรมหน้า31อันนี้ เราก็เปิดหน้าต่างของเราเป็น2หน้าต่างของเราไม่มีหนังสือนี่ครูส่งไปแล้ว บรรทัดแรก อันนี้คือฟีเจอร์การเขียนโค้ดโปรแกรมทุกอย่างเนี่ย setting เชื่อมต่อ นี่คือการเขียนโปรแกรมออนไลน์ เวลา run ไม่ต้องกด enter กดตรงนี้ก็ run ได้เลย เดี๋ยวครูย่อหน้าต่างก่อน จะเขียนให้ดูสักอันหนึ่ง อ๋อตัวเล็กนิดเดียวนะครูมองไม่เห็น เขียนให้ดูสัก2บรรทัด หนึ่งนะคะ หนังสือก็มี อ๋อ เท่ากับ จะเว้นก็ได้ไม่เว้นก็ได้ ถ้าเว้นก็ต้องเว้นตลอด in ตัวติดไม่เว้นจะพิมพ์ทีเดียวเลย put input นะคะ วงเล็บเปิด โค้ดก็คืออยู่ ก็คืออัญประกาศข้างบน มีผู้โดยสาร มีผู้โดยสาร ทั้งหมด กี่คน โคลอนก็คือจุดสองจุดอยู่ตรงซอโซ่นะ แล้วก็ วงเล็บปิดสองอัน เราเปิดวงเล็บยังไง เดี๋ยวมันปิดให้เองอัตโนมัติ เห็นปะ int ประกาศตัวแปรทั้งหมดเท่ากับ int ก็คือ int หมายถึง ตัวเลขจำนวน input คือใส่ มีผู้โดยสารทั้งหมด อันนี้คือเราครอบด้วย double quote คือแสดงผลทางหน้าจอ มีผู้โดยสารทั้งหมดกี่คนคำนวณนะ อ่ะ ต่อไป children ch ห้ามพิมพ์ผิดเลย children dren children เท่ากับ int int วงเล็บเปิด input input วงเล็บเปิด quote นะคะ มีภาษาไทย ผู้โดยสารอายุ ต่ำกว่า3ขวบ พิมพ์ไป ขวบกี่คน โคลอน มันก็ปิดอัตโนมัติให้วงเล็บก็ไม่ต้องพิมพ์บรรทัดที่3 elder ก็คือ ผู้สูงอายุ D E L D E R S elder เท่ากับ int นะคะวงเล็บเปิด input input การเขียนโปรแกรมพยายามเขียนอย่าก๊อปมานะ โค้ด เพราะว่ามันคือเขียนโปรแกรมก็คือต้องเขียนพิมพ์เอาทีละบรรทัดมันมีผิดพลาดสูงถ้าก๊อปมา มีผู้โดยสาร อายุ ตั้งแต่ เป็นวรรค60 ปี ขึ้นไป กี่คน ข้อที่1โคลอน เดี๋ยวครูเขียนให้ดู3บรรทัด เดี๋ยวนักเรียนต้องเขียนยาวมาอยู่ตรงนี้เลยนะ ถึงบรรทัดที่15ของใครรันโปรแกรมได้หมด มันมีอะไรผิดสักอันอย่างเงี้ยเราต้องดูให้ดีนะคะ เราแก้ได้จะให้คะแนน10 คะแนนนะเขียนโปรแกรมอันนี้ลอกตามไม่ต้องคิดอะไรมาก เขียนได้ แล้วเราก็กดรันเนี่ย ถ้ารันได้เนี่ยนักเรียนจะเป็นแบบนี้ของครู มันก็จะขึ้นหน้าจอปกติมันจะขึ้นสีดำใช่ไหมอันนี้มันขึ้นตรงนี้เลยด้านล่าง มีผู้โดยสารทั้งหมดกี่คนอ่ะเราใส่ไปอ่ะมี10คนอ่ะแล้วกด enter แล้วก็ถามว่าผู้โดยสารอายุต่ำกว่า3ขวบโดโยดอเด็กหาย อ่ะ5คน ผู้โดยสารอายุตั้งแต่60ปีขึ้นไปกี่คนอ่ะ3คนเนี่ยค่ะ โค้ดมันก็รันให้ พอใส่แล้วมันก็จะปรากฏให้เห็นป่ะ แต่ครูแก้อันนี้หน่อย โดยสารอ่ะเอาใหม่รันใหม่ รันโปรแกรมใหม่ เนี่ยค่ะ enter 3อ่ะ4อ่ะเนี่ยค่ะ รันผ่านแล้ว ของนักเรียนต้องเขียนมา15บรรทัดนะ หน้า31พิมพ์ไป วิธีการส่งครูดูซิอันนี้มันมีส่งถึงเมลได้ไหม ส่ง ไม่มีส่งถึงเมลก็มีแชร์อยู่ตรงนี้ค่ะ จะส่งครูต้องกดแชร์เห็นปะด้านบน เนี่ย สระแอชอช้างรอเรือกระลานแชร์แชร์มาหาครู วิธีการอยู่ตรงนี้ แชร์กับโรงเรียนสักกระโจมเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตรงนี้ กดทุกคนที่มีลิงก์เห็นไหม แล้วก็ให้ครู รันได้ด้วยเพราะครูจะทดสอบโปรแกรมไม่ได้พอครูจะตรวจครูต้องขอสิทธิ์นักเรียนอีกกด editor ตรงนี้ บางคนบอกไม่มีลองหากดแชร์เนี่ยมันซ่อนอยู่ แล้วก็กดตรงนี้แล้วกดตรงนี้ editor แล้วก็กดเสร็จสิ้นก่อน เสร็จสิ้นแล้วแล้วกดแชร์ใหม่ กดแชร์ใหม่ เนี่ยของมันต้องมีอ่ะรับลิงก์ตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะคะแล้วก็พิมพ์เป็นชื่อเมลของครู uwiny skps.ac.th กดเสร็จสิ้นก็คือกดของนักเรียนอาจจะเป็นกดส่งหรือเสร็จสิ้น ก็จะแชร์มาที่ไดรฟ์ครูเดี๋ยวครูจะไปดู ปนัดดาแชร์ งาน มันเข้ามาในไดรฟ์ของครูเลยนี่ไง Work 31ครูวิ เนี่ยค่ะพอครูเปิดมาครูกด run ครู run ไปแล้วเดี๋ยวมันจะแสดงใหม่ครูก็สามารถกด run ได้แต่ถ้าเรียนไม่ให้สิทธิ์ครูครู run ไม่ได้ ครูก็ได้ตรวจบรรทัดว่านักเรียนเขียนถูกไหมก็ได้อีกส่วนหนึ่งถ้าครู run ได้ก็จะได้ คะแนนเยอะขึ้นบวกคะแนนให้อ่ะ บวก50คน <laughs> ขึ้นรถได้วะ รันได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค พอจะได้ไหมคะณฐาวินนุช พอจะได้ไหม
ได้ค่ะ
ณัฐภูมิพอทำได้ไหมครับลูก ปนัดดาพอทำได้ไหม
ได้ครับ
ปนัดดาพอทำได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้ยังไงเดี๋ยวส่งไลน์มาถามครูได้นะคะต่อเดี๋ยวใครส่งมาครูก็จะกดรันเลยถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอส่งไปในไลน์กลุ่มนะว่าครูเปิดไม่ได้ให้สิทธิ์ครูด้วยนะลูกนะคะก็วันนี้แค่นี้นะจ๊ะ เมื่อกี้ญาติมาเยี่ยมเดี๋ยวครูไปคุยกับญาติครูละอ่ะสวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ